อ่ะวันนี้นะคะ เหมือนเดิม เห็นแม่แอนงงเงียงงเงียเช้านี้เดี๋ยวเราจะมาดูหนึ่งวันกัน แต่วันนี้ไม่ใช่หนึ่งวันของแม่แอนนะ เป็นหนึ่งวันของพ่ออิน ซึ่งเดี๋ยวแม่แอนเนี่ยตื่นก่อนตอนนี้ตีห้าสี่สิบนาทีเดี๋ยวแม่แอนจะทำกับข้าวเสร็จแล้วก็จะปลุกทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนอนตอนปลุกพ่ออินนะคะ อ่าวันนี้อาหารเช้าเป็นแซลมอนทอดน้ำปลานะคะ นี่เลยสองคนคนละชิ้น เดี๋ยวแม่จะไปปลุกเด็กๆแหละ น้องเกณฑ์น้องกายคะ ตื่นเร็ว ตื่นเร็วเกณฑ์ กาย หน้าบูดหน้าเบี้ยวกันทุกคนเลย เจ๊ ลุกเร็ว เร็ว <laughs> ไปไปอาบน้ำนะคะงั้นเดี๋ยวขอตัวให้เด็กๆอาบน้ำก่อน เดี๋ยวแม่จะไปปลุกพ่ออินต่อนะ พ่ออินคะ ตื่น ตื่น เร็ว ตื่น ก็ตื่นสิ ไหนอ้าปากที่ฟังเหม็นไหม ตื่น
อืม อืม ตื่นแล้ว
อย่าฉี่ออกไป ออกไปหมดแล้ว
เด็กๆอาบน้ำอยู่เลย สิ่งแรกเวลาพ่ออินตื่นนะ พ่ออินก็จะ มา ทำอะไรรู้ไหม เดี๋ยวนะ ปิดพัดลมก่อนลมแรง มาดื่มน้ำก่อนค่ะ ทำไมต้องดื่มน้ำรู้ไหม เพราะว่า เพราะว่า ผมดื่มน้ำก่อน ไม่เอาน้ำเย็นนะเช้านี่ขอแบบ น้ำกรองเลย น้ำเฉยๆน้ำธรรมดาอุณหภูมิห้อง การดื่มน้ำเช้าๆเนี่ย จริงๆมันทำอะไรรู้ไหมทำไม เพราะว่า มันจะทำให้ปวดขี้ <laughs> เพราะพ่ออินเนี่ยเป็นคนที่แบบถ่ายถ่ายเยอะไง ทีนี้ก็ ไม่อยากแบบไปข้างนอกแล้วก็แบบมาปวดท้องอะไรอย่างนี้ ก็เลย ดื่มน้ำก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เข้าห้องน้ำในพรืดเดียว เช้าๆนะกิจกรรมโปรดของพ่ออินนะคือการนั่ง อ่านหนังสือค่ะ แต่อ่านหนังสือเนี่ยก็คือ ต้องคือไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วย <laughs> นะครับ เนื่องจากพ่ออินเนี่ยเป็นคนเป็น เขาเรียกเป็นนักเขียนนะ ก็คือว่าเขียนเขียนบทความเยอะ ดังนั้นเนี่ย คนที่จะเขียนได้ดีนะครับ จะต้องอ่านหนังสือเยอะพอสมควรด้วยเหมือนกัน สิ่งที่พ่ออินอ่านนะ เดี๋ยวให้ดูให้ดู สิ่งที่อ่านนะคะ ก็จะมีอ่านทั้งประวัติศาสตร์นิยายนะ สามกงสามก๊กนะครับ อันนี้หนังสือท่องเที่ยว มีหนังสือท่องเที่ยวเยอะพอสมควรเลย จิตวิทยาคู่มือสอบติดหมอ ไม่ง้อกวดวิชา ห้าภาษารักสำหรับลูกนะ นี่อันนี้นิวซีแลนด์ นี่คือ เที่ยวนิวซีแลนด์นะ อันนี้เที่ยวฝรั่งเศส อันนี้ อันนี้เที่ยวยุโรป คู่มือทำอาหารก็มีนะ ประวัติของบุคคลสำคัญ พ่ออินชอบศึกษาท่านสัญญาธรรมศักดิ์ พ่ออินก็อ่านหมดเล่มเลย อย่างนี้ นะ ก็ เนี่ยค่ะ มันก็จะอ่านเยอะเหมือนกัน ค่อนข้างอ่านเยอะ อันนี้เป็นหนังสือดุสิตธานีครับ เพิ่งได้มานะ แล้วก็อย่างเงี้ย พ่ออินอ่านหมดเล่มเลย เนี่ย ประวัติศาสตร์โลก ตั้งแต่ ยุคแรกยัน ปัจจุบันเลย อ่านหนังสือตอนเช้าเนี่ย
จะได้อื้อคล่อง
ค่ะ คือคล่องแล้วสมองมันปลดปลอดโปร่ง ใครๆก็ตามนะ แนะนำเลย คือแบบ หลายคนบอก เอ้ย อ่านหนังสือไม่มีสมาธิ แนะนำเลย ตอนขี้เนี่ยแหละดีสุด
มันก็ไม่มีนะ มันต้องนั่งเบ่ง ต้องนั่งปั้นก่อนนะ
เอ้ย มันจะออกมาโดยอัตโนมัติเลย ถ้าแบบทำบ่อยๆแล้วอ่ะ อืม ดังนั้นน่ะแนะนำเลย เดี๋ยวขออื้อก่อนนะ อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยค่ะ อาบ อาบหลังแม่แอนเนี่ย แต่เสร็จก่อน แอบนินทานิดนึง อ่า มา นี่ก็จะมาดูแลเด็กๆละ ยังไงเด็กๆ ฮะ กินข้าวถึงไหนแล้วครับ ฮะ แซลมอนอร่อยไหมหม่าม้าทำ อร่อยอ่ะ หลังจากแม่แอนเนี่ยปลุกทำอาหารเสร็จแม่แอนก็จะไป แต่งหน้า ก็ใช้เวลานานพอสมควร ซึ่ง ระหว่างนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของพ่ออินที่ ต้องดูแล น้องๆนะฮะ ป้อนนมป้อนทุกอย่าง มียาป่วยก็ต้องเป็นคนป้อนนะฮะ ก็ จนกว่า จะเสร็จสมบูรณ์ทุกคนเสร็จสมบูรณ์แล้วจะออกจากบ้านกัน ทีนี้เช้าๆนะจะเปิดคอมแป๊บหนึ่งเพราะว่า บางที จะติดต่องานลูกค้าหน่อยเพราะว่าบางทีมีอีเมลมาเนาะ พ่ออินก็จะต้อง เช็คก่อนตอนเช้าๆ ติดต่ออะไรมา แต่ว่าก่อนเข้าเมลก็เข้า Facebook ก่อนดีกว่าไป ของเรื่องของชาวบ้านเขาก่อน <laughs> ฮะใช่ไหม <laughs> เจสมาถ้าใครยังไม่เคย follow นะฮะไป follow เพจเราด้วยนะคะกดไลค์กันด้วยนะกดไลค์นะ ทูมาดาม ดอท คอม เป็นแฟนเพจของครอบครัวแล้วนะคะก็จะอัปเดตกับทุกสิ่งทุกอย่างของครอบครัวเลยนะฮะนี่นี่มีคลิปตอนไปออกช่องสามด้วยก็ ต่างๆมีคอนเทนต์ต่างๆนะคะรีวิวในการท่องเที่ยวนะฮะอย่างนี้ไปทริปโครเอเชีย นะฮะพ่ออินก็จะเขียนไว้ นะ อยู่ไหนกันแล้วหรือยังไงอยากอยากรู้ว่าเราอยู่ไหนแบบ real time นะฮะบางทีอยู่ดูในคลิปเนี่ยมันจะ delay หน่อยนึงนะฮะ อืมแต่ว่าถ้าอยากรู้ชัดๆนะฮะว่าอย่างเงี้ยเดินทางไปไหนอยู่ขับรถไปไหนอยู่นี่ นี่นี่เลยนะคะ อะไรฮะ อิ่มแล้วเหรอฮะหมดไหมฮะสรุปไม่หมด
พ่ออิน
ตอนนี้นะฮะไม่ทันแล้วค่ะต้องไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยว
ต้องเร่งยิกยิกค่ะ
เดี๋ยวเด็กๆเขาจะต้องไปโรงเรียนกันดังนั้นพ่ออินก็ เดี๋ยวค่อยไปทำต่อ
อะไรนะ กิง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 
หมดเวลาแล้วค่ะไป
กายใส่รองเท้าเร็วๆ ไปกดลิฟต์เลยค่ะกดลิฟต์วิ่ง
ที่ต้องรีบหน่อยนะคะเพราะว่าแอบสายค่ะ
ไม่ใช่แอบอะสายมากอะ
มากค่ะ แต่วันนี้ดูรถไม่ค่อยติดนะฮะ
เหรอ
ท่าทางจะโอเค
มันก็ห่างแถวมันก็ถึงสี่แยกนะคะป๊าป๊าค่ะ
ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวลองดูค่ะ
อ่านี่นะคะตอนนี้อยู่บนรถครบองค์ประชุมน้องกาย กาย จะไปโรงเรียนแล้ว เจ๊เกต การบ้านไม่เสร็จใช่ไหม รีบเลย รีบทำเลยค่ะ เดี๋ยวเราผจญรถติดกันนะคะพ่ออิน อืม
อ่า ถึงแล้วถึงโรงเรียนน้องเกดแล้ว bye bye ฮะ เอ่อตอน ตอนเย็นเจอกันนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปไหนต่อคะ
ก็หลังจากส่งน้องเกดแล้วก็คือต้องส่งน้องกายต่อค่ะ ป๊าป๊าก็จะทำหน้าที่จริงๆต้องเล่าก่อนคืองานของพ่ออินแต่ละหนึ่งวันเนี่ยนะจะหมดไปกับการขับรถเยอะพอสมควร ที่เห็นบางคลิปบางคลิปแม่แอนขับเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ ก็คือเพราะพ่ออินเป็นคนถือกล้องแต่ว่างานหลักๆถ้าสมมุติว่าอยู่ด้วยกันทั้งหมดทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยพ่ออินก็จะเป็นคนขับเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเดินทางไปส่งโรงเรียนนะหรือเดินทางไปส่งแม่แอนไปทำธุระที่ไหน หรือว่าพ่ออินจะไปทำอะไรก็คือผ่านการขับรถตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยชีวิตพ่ออินก็จะอยู่บนรถอย่างน้อย คิดว่าวันหนึ่งต้องมีสองชั่วโมงสามชั่วโมงทุกทุกวันเลย อ่ะเดี๋ยวไปส่งน้องกายกัน
อ่าเป็นไงคะ
อ่ะ
ตอนนี้ถึงไหนละ
ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบห้านะฮะ ก็ได้เวลาส่งน้องกายฮะ ออกจากบ้านวันนี้จริงๆสายนะ ปกติอะแค่เจ็ดโมงครึ่งก็น่าจะถึงแล้วนะอ่ะกายบ๊ายบายนะคะกาย
เนี่ยถึงโรงเรียน
บ๊ายบายครับ อ้าวลืมลืมเปิดล็อก สวัสดีค่ะ เราก็จะได้เวลาไปทำธุระของพวกเรากันแล้วนะคะแม่แอนนะคะ ก็วันนี้จริงๆปกติเนี่ย มันไม่แน่ไม่นอนคือจะไปไหน มันก็อยู่ที่ตารางเวลาของแต่ละวันนะ ซึ่งเอ่อปกติเนี่ยพ่ออินก็จะกลับไปที่คอนโด ไปออกกำลังกายแล้วก็เข้าออฟฟิศที่เป็นสตูดิโอของ two Madames นะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยก็คือ เดี๋ยว จะ ไป ที่บ้านพระรามสองนะคะ แล้วก็ก่อนก่อนไปเดี๋ยวจะแวะแวะทานอาหารนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเราเริ่มหิวแล้วนะ พาแม่แอนไปกินข้าวกินที่ไหนดีคะ
เออ ไม่รู้ค่ะ ไม่เอาข้าวมันไก่
ไม่เอาข้าวมันไก่ เดี๋ยวลองดูว่ากินอะไรก่อนเข้าบ้านพระรามสองเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะไปส่งแม่แอนไปทำธุระที่ที่พระรามสองที่บ้านพระรามสองนั่นแหละนะ โอเค
อ่า
นะแปดโมงครึ่งแล้วก็ได้เวลาทานอาหารเช้ากันดีกว่านะวันนี้เรามากินกันที่นี่เลย ร้านอาหารปักใต้ครับ กินแกงเผ็ดกันแต่เช้าจะเละไหมฮะหม่าม้าฮะ
นั่นสิ เฮ้ย มันน่ากินมากเลยนะ จะบอกว่าร้านนี้เนี่ย เป็นร้านเด็ดแถวบ้านเลย เอาอะไรคะ สรุปกินอะไรคะ
กินหมูกะปิป่ะอันนี้ใช่ไหม
หมูผัดกะปิ
อ่าหมูผัดกะปิกับกุนเชียงค่ะเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะ
ถึงเร็วมาก
ถึงบ้านบ้านบางบอนบ้านพระรามสองแล้วล่ะค่ะอืม เดี๋ยวแม่แอนไปทำอะไรฮะแม่แอน
ไปสั่งงานลูกน้อง
อ๋อ โอเคส่วนพ่ออินนะคะเดี๋ยวจะพาพาไปสำรวจบ้านนี้ดีไหม อาจจะไม่เคยเห็นกันเนาะอืม มาถึงนะครับก็ต้องทักทายกับเจ้าหมาน้อยแม็กกี้ก่อนกี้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  แม็กกี้แม็กกี้ดูมันหางสะบัดสะบัด อ่ะกี้ แม็กกี้ หมาน้อยคันคันคันอะไรนักหนาคันอะไรนักหนาฮะคันอะไรนักหนาแม็กกี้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  ไม่ต้องมาเลียปากนี่ดีใจเวอร์ไอ้พวกนี้แล้วก็ไม่ทำอะไรวันๆนอนยอมแพ้อย่างเดียว แม่แอนค่ะขนเสื้อผ้ากลับบ้านเนี่ยอุ้ย ชน อ่ะ เดี๋ยวนะ ก็บ้านพระรามสองนี้นะฮะก็ จริงๆเป็น แต่ก่อนเป็นโรงงานเสื้อผ้า แล้วก็แปลงส่วนหนึ่งมาเป็นอพาร์ตเมนต์นะฮะนี่แต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งทำเป็นโรงงานของแม่แอนอยู่ โรงงานเสื้อผ้าแม่แอน แต่ว่าก็มันก็จะมีบ้านส่วนอยู่อาศัย ซึ่งบ้านนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำใหม่จะทุบ ทุบแล้วก็สร้างใหม่ พ่ออินแม่แอนก็จะย้ายกลับมาอยู่ที่นี่นะ ก็คอนโดยังไม่รู้ว่ายังไง อันนี้ไปทำงานก่อน ส่งคนไปทำงานก่อน ฟิตแม่แอนจะอยู่ตรงนี้นะฮะ นะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นบ้านนะฮะ เนื้อที่อยู่ประมาณสอง สองไร่กว่านะ มีทั้งร้านขายของนี่ ร้านขายของ ก็เดี๋ยวพาไปดู เนี่ยมีทั้งหมาทั้งนก มีสวนสัตว์ค่ะ บ้านนี้อาม่าเลี้ยงไว้อ่ะ นี่นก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  นกนก นกเยอะมาก อ่า แล้วก็ด้านหลังนี้ก็เนื้อที่ฮะใหญ่มาก ประมาณ ประมาณสองไร่กว่าไร่สองไร่สองงานได้มั้ง มันพันพันตารางวาก็เสร็จเสร็จก็จะมีห้องพักอยู่มาสองร้อยสามร้อยห้องนะครับ ก็เก็บค่าเช่ากับคนแถวนี้อยู่นะ ก็พ่ออินก็มีหน้าที่ในการเก็บค่าเช่าที่นี่ <laughs> นะ ทุกๆเดือนพ่ออินก็จะต้องมานั่งทำบัญชี เอ่อ ค่าน้ำค่าไฟ ค่านู่นค่านี่ของ ของที่อพาร์ตเมนต์ตรงนี้นะ ก็ช่วยกับแม่แอนด้วยอะไรเงี้ย เราก็แต่ว่า เอ่อ ในอนาคตน่าจะมาอยู่ที่นี่เลยแหละ อาจจะเร็วๆนี้นะ อ่ะ สิบโมงครึ่งค่ะ เสร็จธุระที่บ้านพระรามสองแล้ว เดี๋ยว ก็นี่คือช่วง ช่วงการทำงานช่วง เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งวันของพ่ออินนะ ต้องสายป่ะ <laughs> อ่ะ ก็หนึ่งวันของพ่ออินในช่วงเช้าเนี่ยก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ ก็แต่ว่าตอนต่อไปเนี่ยมีหลายคนสงสัยใช่ไหมล่ะว่าพ่ออินน่ะทำงานอะไร ยังไง ออฟฟิศเรา ออฟฟิศของสตูดิโอของ ทู Madames TV ใครเคยเห็นมั่ง ที่น้องเกณฑ์น้องกายถ่ายอะค่ะ เนาะ เดี๋ยวตอนต่อไปนะ ติดตามคลิปต่อไปจะพาไปดูว่าพ่ออินทำงานยังไงนะ ใครเป็นทีมงานของพ่ออินบ้าง และสตูดิโอ ทู Madames TV เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามตอนต่อไปนะ หนึ่งวันของพ่ออินตอนจะไปทำงานค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย